ครับผมชื่อเด็กชายอนักจันทร์ศรี ห้อง 2.6 เลขที่ 39แล้วก็จะมาดู เครื่องเล่นปลาหมึก นะครับ ดูลางๆไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ราง การถ่ายภาพที่นี่ 60 เฟรม
ฮัลโหล
เรามาอัดไทยครูแชมป์กัน
ไม่อะครูเขาบอกให้เราอัดคลิปอันนี้อ่ะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะอัดคลิปพอแล้วตอนนั้นดี
อัดหมดละอัดทั้งวันนะเนี่ย2 ชั่วโมง
เอาอันที่มันแบบไม่ค่อยหวาดเสียวมากถ้าไม่งั้นนะแบบมือถือเธอก็ต้องพะวงหวาดเสียวเธอก็หวาดเสียวอ่ะเพื่อนเธอไปถีบเรือถีบอะไรแล้วก็อัดคลิป
วันนี้เราก็จะมาเล่น
ได้
ฮะจะเปิดเลยนะ
เปิดประเดิมบ้านผีสิง
เออได้จะได้ถ่ายมาดิ
อัดคลิปยัง
อัดแล้วนะเนี่ย
กำลังหวาดเสียวกันนี้ทำไม ในขณะที่น้องเขาหัวเราะแต่กูไม่หัวเราะเลย
โอ้น้ำตก อันนี้น่าจะบ้านยักษ์ป่ะ
โอ้
ปกติอ่ะ
นั่นมัน
อันนี้บ้านอะไรอ่ะ
บ้าน
นี่มันบ้านยักษ์
เนี่ยแม่งเสี่ยวตรงเนี้ย
ดูหมาดิดูหมาดิดูหมาดิ
ห้องเราเหลือห้องสุดท้าย
มันเราต้องแบบ เดินไปในขาเดียว
บรรยากาศดีแบบ ไม่เสียวเลยแบบ
ไปขาเดียวต้องขากลับต้องวิ่งว่ะ
อะไรเหลือห้องสุดท้ายยังอยู่ยังอยู่ เห็นไหมเห็นไหม
เห็น
เออยังมีอยู่
พี่โม
ไอ้ที่โมใครบอกใครบอกห้องสุดท้าย
ไปกลับเลยไหม